ความสมบูรณ์ผ่านกาลเวลา
ศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่า พระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้น ยังมีพุทธคุณพระรอด พระผงสุพรรณ พระซุ้มกอ พระนางพญา ขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลาย ส่งผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย มีโชคมีลาภ มีความสำเร็จ และแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมา
จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนทำ ศรัทธาในความดีที่ตนมี แม้ว่าวันนี้เราจะไม่เหลือใครเลยในชีวิต ไม่มีคนเข้าใจ ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจ อย่างน้อย เราก็มีเงานี่แหละ ที่เป็นเพื่อนที่แท้จริง
นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธัมมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปะ